นี่ก็ป้ายยามาเยอะเหลือเกินถามว่ามึงมีงบเท่าไหร่ล้านกว่าบาทหรือสองล้านพ่อมึงตาย
พ่อมึงตาย
มึงจะเอาดอชัดเออมึงไม่แค่นั้น
สวัสดีครับพ่อ Car Culture Thailand เช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบห้า จี ฮะ กับงานของ Muscle Car Thailand เรามาดูกันว่า Muscle Car อะไรบ้างที่เข้ามาในงานนี้นะครับ ตามมาเลยครับ สวัสดีครับพี่ยัด
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เห็นมาหลายทีแล้ว พี่ยัดจะไม่เคยอธิบายให้ผมฟังเลยว่า คันนี้มันมีดีอะไรบ้าง อ่าเล่าให้ฟังหน่อยดี
คูเป้อะ จี ที โอ นะครับเป็นรถเมกันที่ผมว่าใครๆก็คงแบบใฝ่ฝันที่อยากจะมี
อืม อ่า
บังเอิญผมได้พี่ชายโชคดีแบ่งให้
อ่า
ผมก็เลยอ่าโชคดีแล้วก็เป็นรถกันเองแต่ว่าพี่ชายนี่ก็ป้ายยามาเยอะเหลือเกิน
<laughs> พาไปดูหน่อยเลยครับรถ ได้ขับไปเที่ยวเยอะไหมฮะ
ขับเยอะครับผมขับเยอะส่วนมากจะซื้อรถมาแล้วแบบจะขับเยอะจะชอบจะชอบขับเยอะครับ
อ่า
ขับเยอะเป็นคนโรคจิตแบบไม่ได้แบบซื้อมาจอดหรืออะไรครับแบบขนาดนั้นผมแบบซื้อมาแล้วแบบขับต้องขับแบบใช้งานได้ต้องขับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า วันก่อนเห็นไปลองซีวิกสามประตูเนี่ย
ใช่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 
อ้าว อ้าว
ใช่ครับลองสามประตู
อ๋อ จะมาเป็นเด็กสายเทคแล้วฮะ
เหมือนอยากลองจับสัมผัสแบบอาจจะคำนี้ก่อนว่าเหมือนรถซิ่งสักหน่อยแล้วก็เลยรู้สึกว่าอ่าสามประตูเนี่ยซีวิกมันรู้สึกว่ามันแบบกระทัดรัดแล้วมันขับสนุกดี
อ่า อ่า
ก็เลยตอนนี้ก็เลยพยายามแบบเริ่มหาก็เหมือนเดิมไงรุ่นพี่พี่ชายสุดที่รักพี่เพชร
อ๋อจะ พี่ป้ายยาตลอด
ปายา
<laughs> เล่าให้ฟังรถคันนี้หน่อยครับ
ผมพอตอนรู้จักเรื่องรถอเมริกันเนี่ยผมรู้แบบเหมือนเหมือนไม่มีความรู้แล้วงูงูปลาปลาก็คือแค่ชอบรูปทรงก่อนโครงสร้างเนี่ยมันจะรถอเมริกันจะคล้ายๆกันหมดมันเหมือนเป็นช่วง gen หรือปีหรือยุคอะไรเงี้ยมันจะมันจะอยู่ลักษณะคล้ายๆกันไม่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยส่วนเรื่อง body เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยผมเตะตากับตัว จี ที โอ
อืม
แล้วบังเอิญก็เป็นคนชอบสีส้ม
อืม
อ่า
เรียกว่าลงตัวเลย
อ่าลงตัวตอนนั้นอ่ะผมรู้สึกว่า แต่รถคันจริงๆที่ชอบพี่ๆเขาเลยแบบว่ามึงทำการบ้านก่อนมึงศึกษาก่อนว่ามึงชอบจริงๆมึงชอบอะไร แล้วผมบอกว่าผมจะไปทำการบ้านศึกษาจากไหนเพราะมันไม่เคยเห็นรถจริงๆส่วนมากก็ได้อยู่แต่ในในคลิปหรือ อะไรที่เขาโพสต์กันหรือในรูปสุดท้ายก็มาชอบรูปทรง Dodge Charger
อ๋อ
Dodge Charger ผมชอบ Dodge Charger ผมก็เลยส่งไปให้พี่เพชรพี่เพชรหาให้หน่อยพี่เพชรถามว่ามึงมีงบเท่าไหร่ก็
อ่า อ่า
ก็ล้านกว่าบาทหรือสองล้าน
อ่า
หาให้หน่อยพี่เพชรบอกว่าพ่อมึงตาย
อ่า พ่อมึงตาย
มึงจะเอา Dodge Charger มึงไม่ใช่นั้น
<laughs>
ครับก็เลยแบบก็เลยแบบหาอะไรที่คล้ายกันอันนี้ครับคล้าย
อ่า
Dodge Charger เพราะว่าข้างหน้ามันจะแบบดุดัน
อ่า ไฟพลิกเหมือนกัน
อ่าไฟฟิป pop up เหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า
อ่าหน้าตามันคล้ายๆ
อืม แล้วคันนี้เปิดไฟยังไงฮะ
อ๋อมันก็จะมีระบบไฮดรอลิกที่ค่อนข้างจะเป็นกลไกซับซ้อนครับเยอะมากมายนี่ครับเปิดอย่างนี้ครับ
อันนี้เรียกไฮดรอลิกนะเนี่ย
ครับผม
ระบบ manual นะฮะ โอ้โห
manual ครับจี ที โอ แล้วผมก็เป็นคนชอบรถมีเอว
นี่คือสเปคเดียวที่ชอบผู้หญิงด้วยไหมฮะ
ใช่ครับใช่ชอบผู้หญิงมีเอวเหมือนกันเนี่ยครับมันมีเอวมีแบบสรีระท้ายล่างแล้วก็บวกกับเป็นคูเป้
<laughs> อ่าอ๋อ
ซึ่งตอนนั้นถามพี่เพชรพี่เพชรเขาก็ไม่ขายประมาณ
เขาจะโกงราคาดิ
อ่าผมว่าน่าจะใช่เขาน่าจะดองเพราะว่าผมว่าเขาเป็นงาน เป็นงานแต่แกปั้นมาแล้วแกผูกพันอะไรเงี้ยพอแกปั้นมาขุดมาตั้งแต่ตอนมันนอนอยู่ในดินอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า อ
เป็นืซากมาเลยครับแต่ไม่รู้ว่าแกพยายามจะบิ้วเรื่องราคาหรือเปล่า
ม อืม ชัวร์
ใช่
<laughs>
แต่ก็ผ่านมาประมาณสักสองปีสามปีครับ
อ่า
แล้วก็มาจริงจังจริงๆก็คือ อ่างาน อ่า Muscle Car ปีที่แล้ว
ใช่ ปีที่แล้วผมถ่ายไว้เนี่ย
ปีที่แล้ว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ครับ
วันนี้จะมาเอาคันไหนกลับบ้านนะ
โอ้กาเนี่ยมาเดินหาว่าขนาดขายแสนสองแสนมั้งเนี่ยพี่
โอ้โห ตอนนี้เล็งอยากได้สักคันหนึ่งอยู่ใช่ไหม
แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วในงานเนี่ยคันไหนก็ได้พี่คันไหนก็ได้เห็นแล้วชอบไปหมด
ที่เขาทิ้งกุญแจไว้
ใช่
อ่า
คือปีนั้นน่ะจริงจังเลยว่าจะมาเดินดูเลยเพราะจะได้เห็นรถจริงๆเลยว่า
อ่า อ่า
เฮ้ยมันมีรถอะไรบ้างอะไรเงี้ยสุดท้ายก็
อ่า
คุยกันสำเร็จก็สุดท้ายก็ได้มาเป็นของผมแต่เชื่อไหมครับหลังจากที่ผมซื้อจ่ายตังค์โอนชื่อเรียบร้อย
อ่าและ ฮะ ฮะ ฮะ
ใครก็มองตลอดว่ารถคันนี้เป็นรถพี่เพชร
<laughs>
เป็นภาพจำครับมันเคยอยู่พี่เพชรมานานแล้วก็มามาก็เปลี่ยนแค่ล้อครับ
เออ ผมเห็นที่มันหนกโดกอยู่ตรงฝากระโปรงอะ
ครับผม
อะไรอะพาไปดูหน่อยนะฮะ
อันนี้ครับ
อ่า
อันนี้เป็น
โอ้ อันนี้เป็นว่าวัดรอบ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเซ็ต
โอ้โห
เป็น
แล้วมองเห็นนะฮะ มองจากข้างในรถเนี่ย
เห็นเห็นครับเห็นเห็นเห็น
อืม อันนี้ใช้เครื่องอะไรฮะคันนี้
จะเป็นตัว ยู แซด ครับ
อ๋อ เครื่องยู
เป็น ยู แซดวี
แซดอ๋อ
แปด คือเพราะว่าผมเคยคุยพี่เพชรว่าคือมีเครื่องเดิมอยู่ก็เลยคุยกันว่าเราจะเอาเครื่องเดิมออกมาทำกันไหมอันนี้พี่เพชรก็บอกว่า
อ่า อืม
มันอาการหนักมากพี่เพชรก็ถามบอกว่า
อ่า
อุปนิสัยใช้รถมึงอ่ะมึงจะทำแบบไหนมึงจะใช้ยังไง
อ่าอ่า อ่าคือแซดยูแซดนี่ก็แอร์เย็นเพลงเพราะไปได้ทุกที่ไม่กังวลแล้วก็มีแรงด้วย
สุดท้ายผมบอกว่า ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพี่เพชรก็บอกว่ามึงใช้อันนี้แหละ
อืม
เพราะว่า มึงไม่มีเวลามีงานหรือมีอย่างอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตัวเนี้ยคือมึงต้องการที่จะขับหรือใช้งานมันใช้งานได้เลย
อ่า
อะไรแบบนี้แต่มันอาจจะแบบไม่สวยไม่เท่หรือว่าอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน
อ่า
แต่พอผมผมตอนนั้นที่ซื้อมาผมรู้สึกว่าผมอยากขับมันทุกวัน
อ่า
เหมือนช่วงเห่อครับก็เลยแบบอ่ะโอเคนะก็อยู่แต่ก็ทำให้มันสมบูรณ์เพราะว่าพี่เพชรป้ายยามันเยอะ
อ่า ไหนลองลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าใส่ ยู แซด แล้วเสียงมันยังเพราะอยู่นะ โอ้ อืม โอ้ก็ก็เสียงดีนี่ แค่มันยังไม่บุมบัมบุมบัมแบบอเมริกันเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ครับใช่
แต่เสียงดีเสียงดี
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับพี่ยัดสวัสดีครับนี่
ครับ
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่า Plymouth Prowler นะฮะ รถคันนี้นะฮะ ไม่แพงนะฮะกิโลละร้อยยี่สิบนะฮะ กิโลละร้อยยี่สิบเท่านั้นนะฮะอยากรู้เท่าไหร่ก็คูณเอา
โดนโดนแซวได้แต่ในเพจ
โอ้ย Plymouth Prowler นะฮะ หายากจริงๆในบ้านเรามีสักสามสี่คันได้มั้งเนี่ย รถรุ่นใหม่นะแต่ทำดีไซน์เนี่ยให้เหมือนพวก hot rod นะครับคลาสสิกนะฮะ ได้ข่าวคันนี้วางขายอยู่แล้วฮะ
รับขนส่งกิโลร้อยยี่สิบครับ
เราคนส่งกิโลร้อยยี่สิบติดต่อได้ที่ไหนฮะ
ใช่ครับ กูดกายเลยครับ
พุทธกายเลยนะอ๋อ
ครับผม <laughs>
นี่ Camaro โอ้โหเครื่อง จะโงกงามออกมาเลย ว้า นะเฮ้ยวันนี้ได้ข่าวไม่มีรถเนี่ย
เดี๋ยวใส่ใส่ต้องจัดด้วย ไม่มีรถแล้วขายไปแล้วครับ
อ่า
อ่า
ไม่ขายไปแล้วเหรอแต่คันนี้คันนี้คันนี้
ใช่ สนใจอยู่กำลังดิวอยู่
นะกำลังดีอยู่นะอ๋อแล้วจะหลอกเมียว่าเท่าไหร่คันนี้
กำลังดูกำลังดูอยู่ หลังมีว่าประมาณสักสองล้านอะไรเงี้ย
อ๋อหลอกเมียว่าสองล้านโอ้โห
ใช่ใช่
แพงไปไหม ฮะ
แพงไปไหม
เฮ้ยมากไปบอกเมียเนี่ย
อ๋อ
ล้านกว่าบาทพอแล้ว
อ๋อเลือกคันไหนดีเลือกเอานี่ <laughs> พูดเหมือนรวยเลย
<laughs> วันนี้เขามาเขาเขามีคนขับมาด้วยนะ
ตอนนี้ต้องถามต้องถาม ต้องถามเจ้าของดีกว่าครับต้องถามเจ้าของ
ฮะ เจ้าเจ้าของก็บอกว่ากิโลร้อยยี่สิบนั่นแหละ มันก็อยากได้เต็มทีแล้ว อืม ทำไมมันก็ชอบ Camaro แซด ยี่สิบแปดกันเนี่ย
เพราะฝากระโปรงมันมีเครื่องโผล่มาแค่นั้นแหละครับมันดู muscle อ่ะ
โอ้โหนี่คือเครื่อง supercharge นะ
ใช่มันก็ไม่ช้าอยู่นี้
มามา
เป็นคาร์บูเรเตอร์สองตัวไอ้ได้บอกนะฮะ
โอ้โห
แล้วเปิด manual ดูไหม
โอ้โห อันนี้เป็นสัญลักษณ์บอกเลยนะรถคันนี้แดกหนัก แต่สวยจริงๆนะ ก็จะมาลองว่าที่เจ้าสาวอ่ะ
อ่าใช่ครับผมมาดูรถคันนี้
อ่า
ที่ของไม่
คันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าจะบอกเมียว่าสองล้านนะ
อ่าใช่ครับผมโอ้โหใหม่ทุกอย่างเลย ข้างในก็ใหม่
ฮะ โอ้ยดูตรงเกียร์นี่เลยฮะ บ้า
อืม
อือหื
โหดมาก
อ กัปตันครับ take off พร้อมไหมฮะ
อ๋อเรียบร้อยครับผม
โอ้โหนี่นะครับซุ้มเสียงแบบอเมริกันมันต้องแบบนี้ คันนี้นะครับเป็นเชฟโนวานะฮะอันนี้เจ้าของรถไม่ประสงค์จะเปิดเผยหน้าตานะฮะแต่ยืนอยู่ข้างหลังผมนะครับ
ครับครับ
เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยครับว่ามัน ทำไมคนอเมริกันถึงนิยมเอาโนวามาทำเป็นรถซิ่งฮะ
อ่ามันเป็นรถราคาถูกในสมัยนั้นซึ่งเรียกว่าเราก็เอามาใส่เครื่องใหญ่เหมือนคล้ายๆกับมัสแตงครับ
อ๋อใส่เครื่องแรงๆเข้าไป
ในสมัย
ครับครับแล้วคันนี้ใส่เครื่องอะไรฮะ
อันนี้ใส่เครื่องอ่า Camaro ปีใหม่เป็นเครื่อง แอล เอส วัน
อ๋อฮะฮะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับอันนี้เป็นเครื่อง
ครับ
วี แปด นะฮะ ห้าจุดเจ็ด ลิตรใช่ไหมฮะ
ห้าจุดเจ็ด แอล เอส หนึ่ง
อ่าเครื่อง แอล เอส วัน นะฮะ
basic เลยไม่ได้ทำอะไรมากเปลี่ยนแค่ท่อ ไอ ดี อย่างเดียว
โอ้แค่นี้ก็แรงแล้ว ต้องมีสามร้อยกว่าแรง
อ่าประมาณนั้นครับประมาณ
สามร้อยกว่าแรงโอ้
เป็นสี่เกียร์ออโต้
สี่เกียร์ออโต้โอ้
ยังสมัยเก่าอยู่
ก็ยังแอร์เย็นเพลงเพราะได้แล้วก็เครื่องแรง สถานที่จัดงานในวันนี้นะครับก็จัดกันที่ Blue Moon นะฮะหรือว่า ยี่สิบห้า จี นะฮะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในร้านนะครับว่าในร้านสวยงามน่ามาเพียงใดนะฮะ ในร้านของ ยี่สิบห้า จี นะฮะร้าน Blue Moon เนี่ย ก็ตกแต่งด้วย คอลเลกชันของรถยนต์นะแล้วก็ งานตกแต่งแนวอเมริกันนะฮะ โอ้เนี่ยชั้นด้านข้างนี่ก็เป็นความฝันของผมเลยนะฮะเนี่ย ที่จะมีรถของเล่น มากมายขนาดนี้เป็นกำแพง นะโอ้โหมีรถอะไรบ้างเนี่ย นี่มันจะมีครบทุกรุ่นเลยไหมเนี่ย เยอะจัดนะฮะ โอ้โห นี่ โหข้างบนนะเป็นรถจำลองของรถแข่งเฟอร์รารี่นะฮะรถฟอร์มูล่าวันนะฮะ เป็นไซส์เด็ก ตรงบาร์เหล้านี่ก็ของเล่นทั้งนั้นนะฮะโอ้ยร้านในฝันของคนรักรถเลยทีเดียวส่วนมุมนี้นะฮะเป็นห้องส่วนตัวนะฮะ ก็จะมีรถยนต์คันเท่าจริงนะฮะให้ดูเป็น เพลินๆนะฮะมีเนี่ยเฟียส โอ้โหเฟียสห้าร้อยนะฮะ โอ้สวยงามมากสวยงามมาก มีรถแข่งปอร์เช่จำลองนะฮะ นี่ส่วนคันนี้ก็ปอร์เช่จริงนะฮะเป็น Speedster นะฮะ ขนาดรายการทีวีเป็นรายการรถยนต์เลยนะ อันนี้นะเซริก้านะฮะเจอเจ้าของพอดีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
โหคันนี้สวยมากเลยนี่เธอทำมาใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ดีครับ
บูรณะขึ้นมา
ครับใช่ครับ
ทีนี้ใช้เครื่องอะไรครับวันนี้
อันนี้เป็นเครื่อง สาม ที จี ครับหกแคม
สามทีจี นะฮะ สาม ที จี นี่มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันธรรมดาเป็น สอง ที จี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับโอ้โห
แปดหัวเทียน
แปดหัวเทียน twin cam เทอร์โบสองพันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห ลองฟังเสียงดูหน่อยได้ไหมครับว่าเครื่องแปดหัวเทียนในเสียงเป็นยังไง โอ้ซุ้มเสียงนี่ไม่ใช่เล่นๆเลย รถคันนี้นะฮะมี option แปลกนะฮะเครื่องเบนซินนะฮะ
ใส่ดีเซล
แต่ฝาดีเซล เลือกใส่ฝานี่ว่าหายากเลยนะ
แพงมากครับ ประมาณ ถ้าตรงรุ่นได้ประมาณสองหมื่นห้าสามหมื่น
ฮะ
ฝาแค่
ฝาเนี่ยสองหมื่นห้าสามหมื่น
ใช่ ก็เลย
แล้วแล้วถ้าบอกว่าไปตามไปตามปั๊มแล้วเด็กมันเติมใส่ดีเซลเข้าไปเลยเนี่ย
ถ้าดีเซล ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องมาเปิดเองอยู่แล้ว
อ๋อ อ้าวสวัสดีครับน้ำ
สวัสดีอาจารย์
อ่าวันนี้เอาตัวเชลบี้มา โอ้โห
ต้องถามคนรู้นะมัน บล็อกกลางมั้ง
โอ้โห โอ้โห
บล็อกอะไรอะต้องถามกู แต่มันเป็นมันเป็น
คอบรานะครับโอ้โห ตัวค้ำนี่ยังสวยเลยนะเนี่ย โอ้โห
ถ้าถ้าใส่สปริงแม่งโก่ง
อ๋อ
เพราะมันเป็นไฟเบอร์
อ๋อ ตรงไหนเป็นไฟเบอร์ฮะ อ๋อฝากระโปรงนี่ไฟเบอร์เหรอ
ของแท้เป็นไฟเบอร์
โอ้ของแท้เป็นไฟเบอร์
ของแท้ของของเชอร์บี้เป็นไฟเบอร์
ว้าว
ถ้าเป็นเหล็กนี่ตีเอง
มาถึงนะฮะก็ สมาชิกเนี่ยก็มาดูเลยฮะอันไหนอะไรแท้อะไรเทียมเดี๋ยวโดนถอดเลยนะฮะ และในงานของ Muscle Car Thailand นะครับก็จะพลาดไม่ได้ฮะกับ Impala นี่ก็เครื่องเป็น ยู แซด นะฮะเพื่อความใช้งานง่ายนะฮะ
If you ever need original engine, let me know.
โอ้ Bel Air นะฮะ นี่ก็ Stingray Bel Air หนึ่งเก้าห้าเจ็ดนี่คือ Bel Air ที่สวยที่สุดนะฮะ Corvette คันนี้นี่ล้อหน้าล้อหลังใหญ่ไม่เท่ากันนะฮะ อ่านี่คันนี้เป็นเครื่องบล็อกใหญ่สุดนะฮะสี่ห้าสี่นะฮะ นี่นะฮะ สไตล์ประธานาธิบดีมาเองเลยนะฮะ คาดิลแลก โอ้ โหพวงมาลัยอย่างซิ่งเลย นาดี้ โอ้โหอันนี้เครื่องอะไรครับวันนี้ เอาทีวัน ห้าจุดเจ็ด ลิตร โอ้โห สักวันต้องมาถ่ายลงรายการสักหน่อยโอ้นี่เป็นถุงลมเหรอฮะ ทำไมล้อเล็กๆขนาดนี้ เดี๋ยวจัดนะฮะ เอาให้เด้งได้เลยฮะ โอเคฮะวันนี้นะครับก็สามทุ่มแล้วนะครับก็หวังว่าจะอิ่มเอมกับภาพที่ผมเก็บไปให้นะฮะว่าบรรยากาศของคนรักรถอเมริกันในกลุ่มของ Muscle Car Thailand เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมจะมาเก็บภาพในงานลักษณะนี้อีกนะครับซึ่งแน่นอน โอกาสหน้าก็คือ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเราจะไปกันที่สนามกอล์ฟอมตะ จังหวัด ชลบุรีนะครับไปชมงานของกลุ่มคลาสสิกคาร์กันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ